JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูชัดนะครับ ในวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับ ในเรื่องของรำวงมาตรฐานนะครับ เรื่องนี้เราได้เรียนกันตั้งแต่ชั้นป .2 ป .3 มาแล้วนะในระดับชั้นป .4 นี้เราก็จะมาเรียนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะเรียนในเนื้อหาที่ค่อนข้างจะ กว้างนะครับ แล้วก็ลึกซึ้งนิดหน่อยนะครับ มากกว่าป .2 ป .3 นะ ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ว่าวันนี้ มีความรู้เรื่องของรำวงมาตรฐานอย่างไร คำถามก่อนเรียนวันนี้นะครับคุณครูถามว่าการแสดงนาฏศิลป์ในภาพนี้มีลักษณะเด่นอย่างไรบ้าง นอกจากรำเป็นคู่แล้วใช่ไหม เสื้อผ้าหน้าผมเหมือนแตกต่างเด่นไหม เด่นใช่ไหมครับ เพราะว่า ชุดของรำวงมาตรฐานเนี่ยเขาต้อง มีระเบียบนะครับ มีมาตรฐานตามที่เขากำหนดไว้ อย่างเช่นในภาพนี้นะครับ เป็นชุดในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ผู้ชายผู้หญิงแต่งนุ่งโจงกระเบน ใส่ถุงเท้าสีขาว รองเท้าหุ้มส้น นะครับ ผู้หญิงใส่เสื้อลายลูกไม้ใส่สายสะพายนะผู้ชายใส่เสื้อสีขาวราชประแตนเป็นต้น นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของประวัติการแต่งกายโอกาสที่ใช้ในงานต่างๆ ในการรำวงมาตรฐานแล้วก็ เพลงที่เราจะมา รำนะครับ ใน การเรียนวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า รำวงมาตรฐานเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะ ประวัติคร่าวๆที่คุณครูนำมาวันนี้นะครับ ก็คือประวัติคร่าวๆเลยนะรำวงมาตรฐานเนี่ยนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันคือพัฒนามาจากรำวงของชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเลย ซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่ ชาวบ้านภาคกลางเนี่ยนิยมเล่นกันนั่นก็คือเขาเรียกว่าลำโทน นะครับ การละเล่นลำโทนเนี่ย ชาวภาคกลางเนี่ยก็จะนิยมเล่นกัน ในงาน บุญหรือว่างาน รวมตัวต่างๆ เพื่อความคึกคืนสนุกสนาน นะครับ ทางนี้เนี่ยในสมัยที่ ตอนนั้นเป็นยุคสงครามโลกครั้งที่ 2นะครับ ประเทศไทยเนี่ยเกิดภาวะสงครามที่เราจะต้อง แข็งแกร่งให้ได้ นายกในสมัยนั้นเนี่ยนั่นก็คือ จอมพลป.นะครับพิบูลสงครามนะครับ ท่านตระหนักเห็นว่า ประเทศไทยเนี่ยควรจะมีอัตลักษณ์ประจำชาติ เพื่อที่จะให้เทียบเท่าสากล ประเทศต่างๆในสากลโลกนะครับ ก็เลยทำนโยบายนะครับ เพื่อเพิ่มอัตลักษณ์ของชาติของเรานะก็จะมี 1การแต่งกายในแบบไทย 2นะครับ วัฒนธรรมแบบไทยๆนะครับ การไหว้แล้วก็เปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทยแลนด์ นะครับ เพื่อที่จะให้ ฝรั่งหรือชาวต่างชาติเนี่ยได้เข้าใจนะครับว่าเป็นประเทศไทยของเรา นะ คราวนี้เนี่ยนอกจากเรื่องภาพรูปลักษณ์ภาพลักษณ์ต่างๆแล้วเนี่ย วัฒนธรรมแล้วก็ดนตรีนาฏศิลป์เนี่ยก็มีบทบาทด้วยนะ ก็จะ ในจอมพลป.เนี่ยเขาเล็งเห็นว่าการเล่นลำโทนเนี่ยน่าจะเหมาะนำมา สร้างให้เป็นการเล่นประจำชาติของเรานะครับ ก็เลยมอบหมายให้ใคร กรมศิลปากรนะครับ ซึ่งกรมศิลปากรเนี่ย มีหน้าที่ทำอะไร มีหน้าที่หลายอย่างเลยนะครับ กรมศิลปากรเนี่ยก็จะมีหน้าที่ดูแล โบราณสถานต่างๆที่อยู่ในประเทศไทย มีหน้าที่บูรณะซ่อมแซมค้นคว้าหาวิจัยหาความรู้นะครับ เพื่อที่จะอนุรักษ์ให้มันอยู่สืบต่อไป คราวนี้เรื่องของงานศิลปะดนตรีเนี่ยกรมศิลปากรก็จะมีส่วน ในการนำสิ่งเหล่านี้มาค้นคว้าวิจัยนะครับ แล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมากลายเป็น เขานำลำโทนเนี่ย ปรับปรุงแก้ไขให้มันรู้สึกสนุกสนานมากขึ้นจนกลายมาเป็นรำวงมาตรฐาน นะครับ คราวนี้เนี่ยบทเพลงในรำวงมาตรฐานเนี่ยก็จะใช้เครื่องดนตรีพวกฉิ่งพวกฉับพวกโทน นะครับเครื่องดนตรีที่ประกอบพวกจังหวะต่างๆเนี่ยเพื่อให้จังหวะให้กับ นักแสดงได้รำกันนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดจังหวะที่มีความสนุกสนานมากกว่า นะครับ มากกว่าลำโทนที่ใช้เพียงแค่โทนอย่างเดียวนะครับ การแสดงของรำวงมาตรฐานเนี่ยเวลาเขาแสดงเนี่ยเขาก็จะแสดงเป็น10เพลง นะครับ ที่กรมศิลปากรคิดมาเนี่ยก็จะมี10เพลง ซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยนะครับ ก็จะมีท่ารำที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเพลงงามแสงเดือน ก็จะมีท่าสอดสร้อยมาลาสอดสร้อยมาลา นะครับ หรือเพลงหญิงไทยใจงามนะครับ ก็จะมี2ท่าใน1เพลง ก็คือท่าพรหมสี่หน้า แล้วก็ท่านกยูงฟ้อนหาง นะครับ มีทั้งหมด2ท่า หรือบางเพลงก็จะมี3ท่านะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ย10เพลงนะครับ ก็จะมีทั้งหมด15ท่าด้วยกัน แต่ที่เราจะเรียนกันคือเพลงหญิงไทยใจงามเดี๋ยวก่อนจะเรียนเดี๋ยวไปดูกันก่อนอีกอย่างหนึ่งก่อนว่ามีอะไร ครับ การแต่งกายและอุปกรณ์การแสดงต่างๆ การแต่งกายเนี่ยผู้แสดงเนี่ยสามารถแต่งแบบไหนก็ได้แล้วนะจริงๆแต่งแบบ ที่ให้มันเหมาะสมนะครับว่าจะเป็นพวก ใส่ชุดไทยใช่ไหมใส่ชุดไทยในการแสดงอย่างเช่นหรือใส่ชุดตามแบบสากล นะมันจะมีหลายแบบนะเดี๋ยวเราจะมาดูทีละแบบกันว่ามีแบบใดบ้าง มาดูแบบที่หนึ่งก่อนแบบที่หนึ่งเนี่ยจะเน้นความเรียบง่ายไม่หรูหรานะครับแต่ คงความเป็นไทยนั่นก็คือแบบชาวบ้านนั่นเองนะครับแบบชาวบ้านเนี่ยผู้ชายนะครับก็จะนุ่งโจงกระเบน <coughs> รองเท้าไม่ได้ใส่เท้าเปล่านะครับสวมเสื้อคอพวงมาลัยอันนี้เรียกว่าเสื้อคอพวงมาลัยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคอเนี่ยมันกว้างนะครับเสื้อคอกว้างไปถึงตรง หลังเลยนะครับเขาก็เลยเรียกว่าเสื้อคอ พวงมาลัย นะครับ แล้วก็ผ้าขาวม้าคาดเอวนะคะใส่นุ่งโจงกระเบนผู้หญิงนุ่งโจงกระเบนห่มสบายอัดจีบนะปล่อยชายผมประดับทัดดอกไม้ตรงหู คาดเข็มขัดใส่เครื่องประดับที่ต้องการอย่างเช่นใส่สร้อยใส่กำไลใส่ตุ้มหูอะไรแบบนี้นะครับนักเรียนก็จะดูว่านักเรียนก็จะสังเกตว่าแบบชาวบ้านเนี่ยก็จะไม่ได้เน้นหรูหรามากมายแต่ว่าจะเน้นเรื่องของ ความสนุกสนานแล้วก็ความเรียบง่าย ครับ แบบที่สองนะครับด้านขวาแบบที่สองแบบรัชกาลที่ห้า แบบรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็จะแต่งคล้ายๆแบบไปเข้าเฝ้าในหลวงใช่ไหมเวลาเข้าเฝ้าเข้าวังเนี่ยก็จะแต่งตัวให้เรียบร้อยมิดชิดนิดนึงให้เรียบร้อยนะครับเหมาะสำหรับ คนชนชั้นสูงใช่ไหมเราเป็นคนชนชั้นสูงมีการศึกษาก็ใส่ชุดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ผู้ชาย นุ่งผ้าโจงกระเบนสวมเสื้อราชปะแตนใส่ถุงเท้ารองเท้า แล้วจะสังเกตว่าแบบที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ใส่รองเท้าใช่ไหมก็คือแบบชาวบ้านก็คือ เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านไม่ชอบใส่รองเท้าหรอกนะครับแต่ต่อมาตั้งแต่สมัยจอมพลป.นี่แหละนะครับบังคับ ให้พวกเราแต่งกาย บังคับทุกประเทศทุกคนในประเทศไทยต้องทำตามนะครับแต่งกายตามแบบสากลโลกใส่หมวกใส่กางเกงนุ่งเสื้อ นะใส่รองเท้าให้เรียบร้อยใส่ถุงเท้าให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือเป็นแบบเหมือนคนชนชั้นสูงในสมัยรัชกาลที่5นั่นเอง นะนั่นเองในผู้หญิงก็จะแต่งเป็นสวมเสื้อรูปไม้ สบายพาดบ่าผูกเป็นโบจะคล้ายๆแบบยุโรปนิดนึงนะแบบผู้หญิงยุโรป สมัยผู้ดีอังกฤษ นะผู้หญิง แบบที่สามแบบสากลนิยมอันนี้ก็จะแต่งเป็นฝรั่งทันแบบ ทั่วโลกเขาใส่กันนะครับผู้ชายใส่กางเกงสแล็ก นะครับสวมสูทผูกเนคไทอันนี้เหมือนไปทำงานเลยใช่ไหม ส่วนผู้หญิง นุ่งกระโปรงป้ายข้างนะครับยาวกลมเท้าใส่เสื้อคอกลมหรือคอตั้งก็ได้ ทรงแขนกระบอก ที่สำคัญเลยต้องเป็นทรงแขนกระบอกแขนยาว นะครับเพื่อที่จะให้ มีความเรียบร้อยนะเวลาไล่ลำก็จะดูสวยงามนะ อันนี้ก็คือแบบสากลนิยมนะครับ แบบที่สี่แบบราตรีสโมสร แบบงานราตรีสโมสรคืออะไรก็คือคล้ายๆกับเป็นงานออกงานสังคมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเรียกว่าราตรีสโมสร นะครับผู้ชายนุ่งกางเกงสวมเสื้อพระราชทานอันนี้ก็จะชุดดีนิดนึงผ้าคาดเอวห้อยชายด้านข้างนะจะไม่เหมือน นุ่งโจงกระเบนของชาวบ้านใช่ไหมเขาห้อยผ้าขาวม้าตรงด้านหน้าเลยตรงเอวนะครับอันนี้ห้อยไปด้านข้างแทนส่วนผู้หญิง นะครับ นุ่ง ผ้านุ่งยาวนะครับ ใส่เสื้อจับ เดฟชายผ้าห้อยจากบ่าลงไปด้านข้าง เปิดไหล่ขวาศีรษะทำก้าวเป็นมวยสูงใส่เกี้ยวและเครื่องประดับเครื่องผู้หญิงก็จะแต่งเยอะนิดนึงนะเพื่อความสวยงามนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นการแต่งกายในการแสดงของรำวงมาตรฐานทั้ง4แบบนะครับซึ่งการแต่งกายเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าสถานที่นั้นเนี่ยเป็นสถานที่อย่างไรนะถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาในหมู่บ้านการละเล่นในหมู่บ้านเนี่ยก็แต่งแบบชาวบ้านไปใช่ไหมเพื่อความเหมาะสมของแต่ละสถานที่ก็จะเลือกใช้ชุดตาม กาลเทศะต่างๆนั่นเอง ครับ โอกาสในการแสดงนะครับก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นการรำวงเข้าคู่กันของหนุ่มสาวนะเขาจะรำกันเป็นคู่ๆนะครับกระเช้าเย้าแหย่กันเพิ่มความสนิทสนมคุ้นเคยกัน นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการรำวงมาตรฐานนะครับกลายเป็น ส่วนหนึ่งในสมาคมแบบสากลทั่วไปร่วมกับการลีลาศการเต้นลีลาศนั่นเอง นะเวลาหนุ่มสาวเจอกันอย่างเงี้ยอยากจะทำความรู้จักนะครับก็เข้าไปรำวงไปพูดคุยการรำวงเนี่ยก็คือเป็นการเข้าสังคมชนิดหนึ่งนะครับของคนในสมัยก่อนที่เวลาทำงานหรือไม่มีเวลาอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมานัดเจอ meeting กันอย่างเงี้ยครับก็มาปะเขาเรียกว่าทำความคุ้นเคยสนุกสนานก็จะมีรำวงนะครับมาคุยกันนะเจอกันมา จีบกันนะครับก็บางคนก็ได้ความรู้จักกันได้เพื่อนใหม่อย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังเพลงหญิงไทยใจงามกันนะครับว่า เพลงนี้เนี่ย ร้องยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวฟังกันเลยดีกว่า
เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงมาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ส่องปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงมาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ส่องปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่ ได้ชม หญิงไทยใจงามนะครับการ ร้องเพลงใช่ไหม ทำนองหรือดนตรีเนี่ย ก็จะเป็นคล้ายๆออกแนวสากลนิดนึงใช่ไหมเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยก็ เข้าสู่ยุคของเพลงสากลเริ่มเข้ามามีบทบาทนะครับ คราวนี้เนี่ยความหมายของเพลงหญิงไทยใจงามนะครับก็จะพูดถึงผู้หญิงใช่ไหมครับว่า เป็นเหมือนแสงเดือนประดับดวงดาวที่ท่ามกลางดวงดาวที่สวยงามนะครับ ผู้หญิงเนี่ย เป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับยิ่งถ้าผู้หญิงเป็นคนไทยหญิงมีจิตใจดีเนี่ยก็จะทำให้ รูปลักษณ์งามทั้งภายนอกภายในใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกียรติเรื่องของรูปลักษณ์ต่างๆอันเนี้ยก็จะมีคนชอบนะครับอันนี้ก็คือความหมายของเพลงหญิงไทยใจงาม แล้วคราวนี้มาดู ตอนที่นักเรียนสังเกตก็จะมีท่ารำใช่ไหมท่ารำเนี่ย ก็จะเรียกว่าท่าพรมสีหน้านะครับ ขาต้องไขว้ไปด้านหลังก่อนนะ จังหวะในการรำเนี่ย เดี๋ยวเราจะพูดถึงตอนที่นักเรียนมาโรงเรียนดีกว่านะครับ อันนี้ให้ดูก่อนว่าจะมีสองท่านะครับ ก็คือท่าแรกก็คือท่าพรมสีหน้า แล้วก็ท่ายุงฟ้อนหางนั่นเอง ถ้านักเรียนมาแล้วเดี๋ยวครูจะให้เราสอบปฏิบัตินะครับ แล้วก็จะสอนการรำเพลง รำวงมาตรฐานนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจฟังนะครับเดี๋ยวเราเจอกัน ตอน สอบ ที่โรงเรียนนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับ